ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ศรัทธาในธรรมทั้งหลาย วันนี้จะมาเล่าเรื่อง สามเณรน้อย ชื่อ โสปากะ แปลว่าผู้เลิศในป่าช้า เพราะท่านเกิดในป่าช้า เรื่องมีอยู่ว่า สามเณรน้อยรอดตายราวปาฏิหาริย์ขณะอยู่ในครรภ์มารดาซึ่งกำลังถูกเผาบนเชิงตะกอนในป่าช้าแห่งหนึ่ง เพราะชาวบ้านเข้าใจผิดว่ามารดาตายแล้ว แต่บุญบารมีที่ท่านจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จึงมีฝนตกลงมาดับไฟกำลังเผาร่างนั้น สามเณร ได้หลุดออกจากครรภ์มารดาและถูกนำไปเลี้ยงดูในป่าช้าแห่งหนึ่งนั้น เด็กชายโสปากะเติบโตในป่าช้าจนอายุได้7 ขวบ จึงได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมาโปรดในป่าช้า ทำให้เด็กน้อยเกิดความเลื่อมใสในทันที จึงขอออกบวชและได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลานั้นเอง ต่อมาสามเณรโสปากะ ได้รับอนุญาตให้บวชเป็นพระจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะ อายุเพียง7 ขวบ การบวชกระทำโดย ตอบปัญหา10 ข้อ สามเณรสามารถตอบปัญหาเหล่านั้นได้อย่าง ฉาดฉานและถูกต้องจนได้รับคำสรรเสริญจากพระพุทธองค์ อันนี้เดี๋ยวก็หามาฝาก ก็ยังหาไม่เจอเลย10 ข้อปัญหาที่พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าเช่นไร ถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวก็จะเอามาฝากญาติฝากโยม ตอนนี้เอาไปเท่านี้ก่อน นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาตมาด้วยเด้อนะอาตมาก็จะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างมันก็แล้วแต่มุมมองของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาฟัง ฟังเพื่อ